แต่ผู้สบายด,ดียามสาวๆมันนี้เข้ากับอยู่ท้ำนี้นะมาฝนตกมันนี้กะท,ที่ห้ที่เข้าใหญ่มาอยู่นี่กะฝนตกห้อมอะไรจังยใหญ่มาแต่มันนี้ทางลมทางฝนนะอากาศกันหนาวใหญ่เป็นหนึ่งเขา นี่ก็ฝนตกอยู่ตอนนี้กรลมก็แห้งจะคืนนี่ลมแห้งอากาศก็หนาวนะวันนี้นี่คือหนึ่งเขานะฝนก็ตกกระแมนไปใหญ่มาเลยโอ้ฟานนี้บ่มีบอลอยู่และแถวนะ เริ่มลบมนะแห้งมืขอคืนเริ่มมื่อคืนนี่กินกาแฟน,นะยำสาๆหนึ่งอะไรเจะเหตุกินนะมื้อนี้คือแกงปลาดุกใส่หยาดบ้แค้น พอดียินนะบัดนี้นกับเศร้าเศร้าตกเลยรถเขาจอดอยู่ฝากเบือ้องหน้ารถ คือปลาที or, oui, ่เฮาหาได้นะนี่ปลาห่อใหญ่นี่นึนี่คือปลาห่าวปลาหนี่งตัวใหญ่หนี่งเสียสมนะเสียสมปลาห่อ แล้วันนี้ให้ผู้ใหญ่เป็นถ่ายอยู่บอนะ่อนนะสคอสิปหาตัดเสาเพราะว่าได้ยินเสียงไก่คันไลยอยู่ืันนี้รถเขาก็จอดอยู่ฝาเบื้องนี่เสียงไก่คันนะตอนนี้ลมกตแห้งยงู่นะและหมื่นฝนถัว่วหมดเลยแท้นี้ để tuần này quân sau cọp lần tìm tìm như thế này một thường này cái nhân đốt อยู่นี่นะเคยมีมูมานะมันนายจะมากินมะกอกนี่แหละเคยเคยพอะรบนร้ายอยู่ท่มาเนี่ยถึงกเชื้อไก่ฟ้านนะอยู่ใกล้ๆในรถแ้วบัญหาสีกาแกมาม่สิมาหรือเปล่า มันกลเกินไปนะเราต้องยับไปหามันอีกจะหน่อยว่ามันบ่ไดยินเสียงเฮาก็แก้ไกนะ mira, yo

ตอนน่อในก็นเขานะต่อเสียงไก่แม่ที่จริงมันเขาซองโตแล้วมืนนี่แต่ตัวหนามันเห็นก่อนเลยบุได้มันต่อโดยเสียงโทรศัพท์นะคือต่ออะไรมันก็นเขามาเลยนะไกลนะมันสิหยับเขามาเลยเลย จริงท้ทแมนว้ในบางได้นี่น่าจะได้ซองโตเลยนะไก่ว่าต่อมานนี่ซองบอลล่ะบันนี้สิได้เมื่อบอลน,นะต่อมานี่ก็ 3.. สามสามโตแต่มันก็เข้ามาเมื่อซามได้แต่ว่าบอบ่บทันมันซองโตน่ะมันไว้กว่าแล้วบางได้นี่พอมูนําตัวหนึ่งแบบแบบมันถือกึืนแหละมันไปนะ มันล่มมือนี้ได้มาฮอตบอลนะวันนี้ได้ไกลตัวหนึ่งอันเห็ดแลลวสมะนะอโอ้บรีเอาแนวอันน้ำผู้ใหญ่เป็นเห็ดสมปลาคอนะนี่เป็นยูบอลเห็ดสมปลาคอถทาทันีฮอรอ จังหน่อยจังหอนะสมปลาวันนี้ข้าิเฮีดกินแกงแกงปลาใส่ยอดคอนแคน,ขนอันนี้คือกางปลาที่เป็นเห็ดสมนะเรือหัวกับกางใส่มันเอามาแกง คือสีแกงปลาดุกกับอันหัวปลาคอนะใส่หยอดค่อนแคนนี่นะไก่ที่เขาหามันคั่ควละปิง่งเอาเมื่อฝากคนอยู่บ้านนะนี่นี่นะตัวสีแกงมีปลาดุก แล้วกัวปลาคอกระโตมันเฮาเห็ดสมแลน้นี่แล้วกแกงใสยอดนแค มันให้กินปัวก,กับกินหมากใหม่นะไก่ปลาเนี่ยอนดีเขาสิอย่างอย่างไหวนะป็นเครื่องในยังมันหยัดขานี้แหละเอามาใส่เลยค่ะหยัดขอนี้ ใส่ใคายนำ่ำแล้วและสิยากนะอย่างเมื่อฝากเข้าแต่บ้าน นะั่มันอย่างเป็นโตแกงปลาสุกแล้วแลวจังสีอย่างไก่ไหวน,นะตอนนี้ไปสุกเลยแกงปลาดุกสีหยอดทอนแคน เขาบะนี้มันนอ่องชอบชอบเลยโมันเลยอันนั้นคือ,อย่างไก่ไหวน,นะจหน่อยเกากินเขาแล้วกินยังซุกไก่ก็น่าจะซุกเกือบพอด,ด,ดีกูละเออกินขเขาด้วยเขาถูกตังค์เลยแก่ปลุกที่ยน่ากับแค่แข่นปลุก ขนะีนยอดงทนแค้นนะยอดงทนแค้นมันจะเอาวันวานแล้วก็แล้วนะกินขาวกินนนำมีเต้าห้าสีเจ้าหน่อยเลย สีฮอสมหอสมแล้วก็จังสีได้ปั้นกันแล้วก็สีได้เมื่อนะเมื่อนี่อันนี้ครับปีงไกปีงแบบทางโตนะปีงไหวเมื่อฝากล,ลกุมีตัวหนึ่งมีไก่ไก่พอดีได้สองโตนะ กินข้าวกินน้ำแหละแล้วกันไปไปเอาใบตองนะมาดิมาห่อสมปลาใบตองก็ต้องได้ข้าวด้งและมันจังมีตองเอาตองหูหูกว้างนะมาห่อสมปลาขอนี่นะใบตองเราจะไปห่อสมปลาขอ ไเหากระเดี๋ยวตองมาอันนั้นอัดนีน้สีห่อสมเนี่ยตองสีห่อสมตองหูกว้างเออนี่สมปลา ต้องหยิบต่อกันนะเพราะว่าใบมันหน่อยกระย่างในกระสุกพอดีนะโอ้อหอมจะหออย่างไก่นะกกปลานี่นะหยิบต่อกันนั่นนี่มันจะหอง่ายแล้วค้างไฟจกหน่อยใบยมัน มันจังฮอได้บบกค้างไฟลำใบมันสิแตก เมื่อกินแต่เึ้นอนนะนนี่ ก็แล้วห้อหนึ่งทั้งมหมดสี่หอเห็ดนี่เห็ดเมื่อกินแต่เือนก็แล้สามหอนะ แล้วก็แล้วนะสมปลามีแต่เอาสีปันเื่องปันคลองกันแล้ว่ะสีได้เมื่อแล้วันนี้แล้วันนี้เฮ้าสีได้เก็บเครื่องเก็บคลองเมื่อนะเดีย๋ยวปันคลองกันแหละค่ะเมื่อ คนเขื่องคนคองไปไหว้หลด,ดนะแต่จสัสงแตป่ปั้นเครื่องกินกันปั้นปลาปั้นไก,ก่เขื่องคอ้ <c oughs> องมีปลาคอปลาดุกปลาตังแล้วมีปลาแหงน้ำ มีไก่มีสมปลาเขาปัา่ปนเครื่องกันปั่นคลองกันแหลกอะสีได้เมื่อนะบันนี้คลิปนี้ก็สีไดปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอมอกขอบใจที่ติดตามนะครับส้มขิดหน้าพอกันใหม่